ให้ระลึกถึงนึก
ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์สัปดาห์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา พระศาสนาจักรได้ระลึกถึงนักบุญเบเนดิกต์เจ้าอธิการ ท่านมีชื่อว่าเป็นบิดาของชีวิตฤาษีของพระศาสนาจักร ท่านทิ้งชีวิตทางโลก ไปอยู่ในถ้ำ3 ปี และมีประสบการณ์ชีวิตฤาษี ท่านถือว่าเป็น ต้นตำรับของการดำรงชีวิตแบบฤาษีในอารามของคณะต่างๆนะครับ บทอ่านที่1นั้น เมื่อโยเซฟเชิญบิดามาอยู่ที่อียิปต์ ครอบครัวใหญ่จึงมาตั้งหลักแหล่ง ยาโคบร้องด้วยบทเพลงเหมือนกับพ่อเฒ่าซิเมออนร้องก็คือ บัดนี้พ่อตายได้แล้วเพราะพ่อได้เห็นลูก และรู้ว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ ท่านแปลกใจที่มาเห็นโยเซฟคิดว่าตายไปนานแล้วแต่ที่แท้ก็คือถูกพี่นั้นโกหก พระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าเตือนสานุศิษย์ว่าการออกไปประกาศพระวรสารเป็นการเสี่ยงภัย เพราะพวกเขาจะพบกับคนไม่ดี สถานการณ์ต่างๆเหมือนแกะในฝูงสุนัขป่า ศิษย์จึงน่าจะฉลาดเหมือนงู มีความรอบคอบนะครับ แล้วก็ซื่ออย่างนกพิราบ ก็ตรงไปตรงมา ตามภาษาของ พระวรสารนะครับ ศิษย์บางคนจะถูกเฆี่ยนในศาลธรรม ถูกนำตัวไปต่อหน้าผู้ว่าราชการ และกษัตริย์ เพื่อเป็นพยานยืนยันแก่เขา และคนต่างศาสนา แต่พระเยซูเจ้ายืนยันว่า พวกเขาจะมีพระจิตเจ้าอยู่ด้วย แม้ผู้คนจะเกลียดชังคริสตชน เพราะพระนามของพระเยซูเจ้านั้น แม้จะมีจำนวนน้อย แต่เมื่อเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าเราก็เป็น ฝ่ายข้างมากเรามีพลังนะครับ เราเห็นคริสตชนถูกเบียดเบียนทุกวัน ไม่เว้นวันเลยในหลายประเทศ พวกเขาถูกบังคับให้ทิ้งศาสนา ถูกตัดสวัสดิการและความช่วยเหลือ แต่พวกเขาไม่ยอม พระเยซูเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงวาระสุดท้ายก็จะรอด และนี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ พี่น้องครับ เราท่านขอเป็นกำลังใจ และภาวนาให้แก่ บรรดามิชชันนารีบรรดาคริสตชนที่ถูกเบียดเบียนในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์